นิทานเรื่องแหวนเรียกความสุข ณ หมู่บ้านสุขสงบ ที่รายล้อมด้วยทุ่งนาสีเขียว มีเด็กหญิงตัวน้อย นามว่าฟ้า อาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอ ฟ้าเป็นเด็กน่ารัก ช่างพูด ช่างซัก แต่สิ่งหนึ่งที่มักจะทำให้เธอหงุดหงิดใจอยู่เสมอคือ ความรู้สึกว่ายังไม่พอ เธอมักจะเปรียบเทียบสิ่งที่ตัวเองมีกับเพื่อนๆรอบข้างเสมอ เมื่อเห็นเพื่อนมีตุ๊กตาตัวใหม่ เธอก็อยากได้บ้าง พอมีขนมชิ้นโปรด เธอก็รู้สึกว่าเพื่อนมีขนมที่อร่อยกว่า ครั้นได้ไปวิ่งเล่นในท้องทุ่งนา เธอก็คิดว่าท้องฟ้าของคนอื่นคงสวยกว่าของเธอ แม่คะ ทำไมหนูไม่เหมือนคนอื่นบ้างนะ ฟ้าถามแม่ด้วยน้ำเสียงงอนๆ ทำไมหนูไม่มีของเล่นเยอะๆเหมือนจอย ทำไมขนมของหนูไม่หวานเท่าของแก้ว แม่ลูบหัวฟ้าเบาๆ แล้วยิ้ม ฟ้าจ๋า ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีมากมายนะลูก แต่มันอยู่ที่เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วต่างหาก ฟ้าฟังแต่ก็ยังไม่เข้าใจนัก เธอได้แต่ถอนหายใจ พลางคิดในใจว่า ถ้าฉันมีความสุขเยอะๆ ได้จริงๆ คงจะดีแค่ไหนนะ วันหนึ่ง ขณะที่ฟ้ากำลังเล่นซนอยู่ริมลำธาร เธอก็เหลือบไปเห็นแสงระยิบระยับใต้ก้อนหิน เมื่อเอื้อมมือไปหยิบ เธอก็พบกับแหวนทองเหลืองเก่าๆวงหนึ่ง ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ แต่เมื่อลองมองใกล้ๆ เธอก็เห็นตัวอักษรเล็กๆ สลักอยู่บนแหวนว่า ความสุขอยู่ที่ใจ ฟ้าลองสวมแหวนนั้นดู มันพอดีกับนิ้วชี้ของเธอเป๊ะเลย ทันใดนั้น ความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวของเธอ ถ้าแหวนนี้มีมนต์วิเศษที่ทำให้ฉันมีความสุขเยอะๆได้ล่ะ ด้วยความไร้เดียงสาและความปรารถนาอันแรงกล้า ฟ้าหลับตาลงและอธิษฐานเบาๆ ขอให้ฉันมีความสุขมากๆ ขอให้ฉันมีทุกสิ่งที่ปรารถนา ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น สายลมเย็นๆ ก็พัดผ่านเข้ามา พร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นแปลกๆ แผ่ซ่านไปทั่วร่างของฟ้า เธอไม่รู้เลยว่า การอธิษฐานของเธอได้ถูกตอบรับแล้ว และชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อฟ้าลืมตาขึ้น สิ่งแรกที่เธอสังเกตเห็นคือ ขนม หลากชนิด วางเรียงรายอยู่ตรงหน้าเธอ ทั้งขนมเค้ก ช็อกโกแลต คุกกี้อบใหม่ และไอศกรีมหลากสีสัน ที่เธอไม่เคยได้กินมาก่อน ฟ้าดีใจมาก เธอรีบหยิบขนมกินอย่างเอร็ดอร่อย แต่ไม่นานนัก เธอก็เริ่มรู้สึกอิ่มจนจุก อิ่มแล้ว ฟ้าพึมพำ แต่ทันใดนั้น ขนมชิ้นใหม่ๆ ก็ปรากฏขึ้นมาไม่หยุด ราวกับว่า แหวนกำลังพยายามเติมเต็มความสุขจากการกินให้เธอมากที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนๆจากทั่วหมู่บ้าน ก็พากันมาหาฟ้า ฟ้า มาเล่นกันเถอะ เสียงใสๆของจอยดังขึ้น ตามมาด้วยแก้วและเพื่อนคนอื่นๆอีกมากมาย ปกติฟ้าจะดีใจที่มีเพื่อนมาเล่นด้วย แต่คราวนี้จำนวนเพื่อนที่มาหานั้น มากมายเสียจนเธอรู้สึกอึดอัด ทุกคนอยากเล่นเกมที่ต่างกัน ทุกคนอยากให้เธอสนใจ ฉันอยากเล่นกระโดดเชือก ไม่เอา เล่นซ่อนหาดีกว่า เสียงโหวกเวกโวยวายดังขึ้นรอบตัวฟ้า เธอรู้สึกสับสนและเหนื่อยล้า เธอพยายามเล่นกับทุกคน แต่ก็ไม่มีใครพอใจ เมื่อเพื่อนๆกลับไป ของเล่นใหม่ๆ ก็ปรากฏขึ้นทั่วห้องของฟ้า ทั้งตุ๊กตาพูดได้ รถบังคับวิทยุ และชุดสร้างปราสาททรายขนาดใหญ่ ฟ้าลองเล่นของเล่นเหล่านั้นทั้งหมด แต่ไม่ว่าจะเล่นเท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกไม่เต็มอิ่ม และของเล่นชิ้นใหม่ก็ยังปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ จนห้องของเธอเต็มไปด้วยกองของเล่นที่เธอไม่ได้เล่นทั้งหมด ความสุขที่เธอเคยปรารถนากลับกลายเป็นความวุ่นวาย ขนมที่มากเกินไปทำให้เธอปวดท้อง เพื่อนที่มากเกินไปทำให้เธอไม่มีเวลาส่วนตัว ของเล่นที่มากเกินไปทำให้เธอไม่รู้จะเล่นอะไรดี ฟ้ามองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง จากความสุขที่แหวนมอบให้ เธอน้ำตาคลอเบ้า นี่คือความสุขเหรอ ทำไมมันถึงเหนื่อยอย่างนี้นะ เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังจมดิ่งอยู่ในความสุขที่มากเกินไป จนกลายเป็นทุกข์ ฟ้าตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม้จะกลัวว่าแม่จะโกรธ แม่รับฟังเรื่องราวของเธอด้วยความเข้าใจ แล้วก็ยิ้มให้ ฟ้าจ๋า แม่เคยบอกแล้วไงว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีมากมาย แต่มันอยู่ที่เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ต่างหาก แม่ชี้ไปที่กองของเล่น ของเล่นเยอะแยะแบบนี้ ฟ้ามีความสุขไหมลูก ฟ้าส่ายหน้า ไม่เลยค่ะ หนูเหนื่อย หนูไม่รู้จะเล่นอะไรดี แล้วขนมที่แหวนให้มาล่ะ แม่ถามต่อ หนูปวดท้องไปหมดแล้วค่ะ ฟ้าตอบอย่างเซ็งๆ แม่จับมือฟ้าขึ้นมา แล้วชี้ไปที่แหวน แหวนวงนี้ทำให้หนูได้ทุกสิ่งที่หนูคิดว่าอยากได้ แต่บางครั้งการมีมากเกินไป ก็อาจทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ ฟ้ามองแหวนบนนิ้วของเธอ แล้วก็นึกถึงตอนที่เธอไม่มีอะไรมากมาย แต่กลับมีความสุขกับการวิ่งเล่นในทุ่งนา เก็บดอกไม้ให้แม่ หรือแบ่งขนมเพียงชิ้นเดียวกับเพื่อน บางทีความสุขที่แท้จริงอาจจะไม่ได้มาจากแหวนนี้ก็ได้นะคะ ฟ้าพูดเสียงเบาๆ เธอถอดแหวนออกอย่างช้าๆ และวางมันลงบนโต๊ะ ทันใดนั้นขนมที่เหลือก็หายไป ของเล่นที่เกลื่อนห้องก็ลดน้อยลง เหลือเพียงของเล่นไม่กี่ชิ้นที่เธอรักจริงๆ ห้องของเธอกลับมาเป็นระเบียบอีกครั้ง ฟ้าเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปนอกบ้าน เห็นเพื่อนๆกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน เธอไม่ได้รู้สึกอยากได้ของเล่นของเพื่อนอีกแล้ว ไม่ได้อยากมีขนมที่อร่อยกว่าใคร แต่เธออยากออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเหมือนเมื่อก่อน เธอวิ่งออกไปหาเพื่อนๆทันที เธอแบ่งขนมที่แม่ให้มาเล็กน้อยให้เพื่อนกิน พวกเขากระโดดเชือกและวิ่งไล่จับกันหัวเราะคิกคัก เย็นวันนั้น ฟ้ากลับบ้าน ด้วยรอยยิ้มกว้าง เธอไม่ได้มีของเล่นมากมาย ไม่ได้มีขนมกองโต แต่เธอมีความสุขที่ได้เล่นกับเพื่อน ได้ช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ และได้กินข้าวฝีมือแม่ที่แสนอร่อย แหวนวงนั้นยังคงวางอยู่บนโต๊ะ แต่สำหรับฟ้าแล้ว เธอได้เรียนรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ของวิเศษ หรือสิ่งของภายนอก แต่เป็นความพอใจในสิ่งที่มี และความสุขจากความสัมพันธ์ดีๆรอบตัวต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนเราว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย หรือได้ทุกอย่างที่ปรารถนา ฟ้าในตอนแรกเชื่อว่า การมีขนมเยอะๆ ของเล่นเยอะๆ จะทำให้เธอมีความสุข แต่เมื่อเธอได้สิ่งเหล่านั้นแล้ว เธอกลับรู้สึกเหนื่อยล้า วุ่นวาย และเป็นทุกข์ นั่นแสดงให้เห็นว่า การไขว่คว้าหาความสุขจากภายนอกเพียงอย่างเดียวไม่ยั่งยืน และอาจนำมาซึ่งความไม่สบายใจได้ในที่สุด